สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆมาพับเหรียญโปรยทานนะคะ รูปแบบสวยๆค่ะ อีกรูปแบบหนึ่งนะ ดอกบัวภูมิพัชชานะคะ สวยๆเลยนะคะนี่นะใส่เหรียญที่หลังได้นะคะ เรามาทำกันค่ะ วันนี้นะคะเราจะใช้ริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสี่เส้น และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะสองสี สีละแปดเส้นค่ะ และริบบิ้นเบอร์สองขนาดความยาว สี่สิบห้าเซนติเมตรค่ะจำนวนสองเส้น เรามาเริ่มกันนะคะ เริ่มจากริบบิ้นความยาว หกสิบห้าเซนติเมตรนะ เราจะพับเข้ามาค่ะ ให้เหลื่อมกันประมาณสามเซนติเมตรแบบนี้ เสร็จแล้วพับตรงกลางให้เป็นมุมค่ะ เอาริบบิ้นฝั่งด้านยาวขึ้นด้านบนนะคะ เส้นที่หนึ่งค่ะจับมานะ เส้นที่สองสวมมาในเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามสวมมาในเส้นที่สอง เส้นที่สี่ค่ะ สอดมาในรูที่หนึ่งค่ะ อ้าออกค่ะ รวบเส้นที่สามขึ้นมา นี่นะคะ ดึงเข้ามาให้กระชับแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งพับเฉียงขึ้นด้านบนค่ะ เส้นที่สองพับเฉียงลงมา เส้นที่สามพับเฉียงมาค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ พับเฉียงขึ้นด้านบนนะคะ จับปลายริบบิ้นสอดล็อกเข้าไป นี่นะคะ เราจะได้ริบบิ้นแปดเส้นแบบนี้ เอาเส้นที่หนึ่งค่ะ จับขึ้นมาค่ะ เส้นที่สองทับเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สามทับเส้นที่สอง เส้นที่สี่ทับเส้นที่สามค่ะ เห็นนะคะ เราจะได้ริบบิ้นนะคะ สี่เส้นอยู่ด้านบนนะคะ เอามือช้อนที่ฐานด้วยค่ะ นิ้วโป้งกับนิ้วชี้จับสี่เส้นด้านบนด้วยค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เอาเส้นล่างสุดทิ้งลง เส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบน เส้นล่างสุดทิ้งลงค่ะ เอาเส้นที่ฐานขึ้นมาทับด้านบนค่ะ นี่นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสี่เส้นสุดท้ายแบบนี้ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นเส้นล่างสุดเส้นนี้ค่ะ ทิ้งลง เส้นล่างสุดเส้นถัดมาค่ะ สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สามค่ะ นะคะ รวบเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ ดึงเข้ามาให้กระชับอีกครั้งหนึ่งค่ะ นะ จับริบบิ้นมาค่ะ นับหนึ่ง สอง สามนะคะ พาดข้ามสามเส้นไปนะ นะคะ จับพาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้นค่ะ พาดข้ามสามเส้นไป พาดข้ามสามเส้น นะคะ เราจะเหลือริบบิ้นสามเส้นสุดท้ายนี้นะ เส้นนี้ค่ะ จับพาดมา สอดเข้าไปในรูที่หนึ่ง เส้นถัดมาค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สอง เส้นสุดท้ายค่ะ สอดรูที่หนึ่งทะลุรูที่สาม นี่ค่ะ เสร็จแล้วพลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ ในขั้นตอนนี้นะคะใครจะใส่เหรียญใส่ได้เลยนะหรือว่าใครจะทำแบบเปล่าไว้ก่อนก็ได้ค่ะ ใส่เหรียญทีหลังได้นะคะพอเสร็จแล้วเราก็ดึงค่ะ ดึงเข้ามาให้กระชับเลย นะคะ สอดลอดสามเส้นไปนะ สอดลอดสามเส้นไปตามแนวริบบิ้นเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ จับริบบิ้นมาค่ะ พับมาด้านหลังนะคะแล้วก็พับมาด้านหลังค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับมาด้านนี้ สอดลอดสามเส้นไป นะคะ เสร็จแล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สามสิบเซนติเมตรค่ะ สองสี สีละแปดเส้นนะคะ จับมานะ เอาสีขาวไว้ด้านล่างนะคะ สีทองไว้ด้านบนค่ะ จับปลายริบบิ้นให้เสมอกันนะคะ สอดไปแบบนี้ นะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะคะ นี่ค่ะ ได้แบบนี้ เสร็จแล้วเราก็พลิกกลับด้านมาด้านนี้ค่ะ จับเส้นริบบิ้นมา พับมาด้านหลังนะคะ แล้วก็พับมาด้านหลัง นะคะ นี่ค่ะ พอเราได้แบบนี้นะคะ เราก็จับมานะคะ เราทำเส้นสีทองนะ จับบิดมาแบบนี้ค่ะ นะคะ สอดรูนี้ นี่นะ เส้นของเราอยู่ตรงนี้ค่ะ ข้ามหนึ่งเส้นนี้ค่ะ มาสอดรูรูถัดมา นี่ค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วเราก็ตัดปลายริบบิ้นนะคะ ตัดปลายริบบิ้นให้เสมอกัน เพื่อที่จะง่ายต่อการสอดนะคะ นี่นะ พอเราได้แบบนี้นะคะ พลิกกลับมาด้านนี้ พลิกกลับมาด้านหลังเลยค่ะ จับสองสองเส้นนะคะ สอดไปบนปลายริบบิ้นที่เราเหลือไว้ค่ะ ลอดสามเส้นไปนะคะ ตามแนวริบบิ้นเลย นี่ค่ะ แล้วแบบนี้ จับด้านนี้ริบบิ้นมาด้านนี้ค่ะ เข้ามาด้านนี้นะ ปิดเป็นกลวยมาแบบนี้ นี่ค่ะ สอดลงไป นะคะ เสร็จแล้วเราก็พับสอดขึ้นด้านบน ค่ะ เสร็จแล้วตัดปลายริบบิ้นทิ้ง ต่อมาค่ะ ต่อมาเราจะเอาริบบิ้นความยาว สี่สิบห้า เซนติเมตรค่ะ จำนวนสองเส้นนะคะ สอดขึ้นไป เห็นเลย นี่ค่ะ ให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้ จับริบบิ้นมาค่ะ พับลงมานะคะ บิดเป็นกลวยมาแบบนี้ แล้วสอดใต้ปลายริบบิ้นค่ะกลับขึ้นไป ปลายริบบิ้นทิ้ง อีกเส้นหนึ่งค่ะ นะคะให้เหลือปลายริบบิ้นไว้แบบนี้นะ ตัดปลายริบบิ้นทิ้งค่ะ นี่นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ดอกบัวภูมิพัชชานะคะ สวยๆของเราค่ะ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่เข้ามารับชมนะคะ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ